สวัสดีครับ ช่อง Yut R Channel โอ้ วันนี้จะมาทำตำไอ้งูเขียว ใส่ซีฟู้ดอร่อยอร่อย ได้มาจากเมืองลาวเลยเด้นี่
มีหยังล่ะงูเขียวนะ
นี่งูเขียวนี่ ผักกูดนะนี่ โอ้ ยาวแท้แต่ว่าผมนะ โอ้ นี่พี่ นี่ยาวๆ นี่ ขั้นแรกก็มาแช่น้ำก่อนเด้อ นี่ เอามาแช่น้ำก่อน นี่ นี่ เทน้ำลงไป โอ้ นี่อ่ะ เทน้ำเลยเด้อพี่น้อง นี่ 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 นี่
ถุงละเท่าไหร่ล่ะนี่
ซื้อเขามา นี่ ถุงละ 10 บาท นี่ โอ้ แช่น้ำไว้ก่อนพี่น้อง สิเป็นแนวใดมาเบิ่งกันเด้อ วิธีการขั้นตอนเป็นแนวใด โอ้ คืองูเขียวตัวนี้เนาะ พู้นนะ ยาวๆ เลยพี่ งูเขียว นี่มาแช่น้ำไว้ ถุงหนึ่งก็ได้บักได้หลายหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ ถุงหนึ่งได้บักได้หลายหนึ่ง ซื้อมาสองถุง นี่ ส่งตรงมาจากเมืองลาวเลยเด้อ นี่ โอ้ ยาวๆ แท้ ผักกูดเด้อนี่ ต้นงามแท้ ก็ว่าต้น
อ่ะ คือบ่ผักกูดแม่ตู้
คือ
รสชาติเด้ เป็นแนวใด
จืดๆ บ่
จืดๆ อยู่
รสชาติบ่ทันได้ปรุงหยัง
บ่ได้ปรุง
นี่ ต้องพิสูจน์เบิ่งมื้อนี้ นี่
มันผักกูดมันก็ยอด ย่างหลายราคาสอบ
จักว่าผักหยังแล้วนี่มันยาวปานนี้
นี่
มันปลูกขึ้นมาในพันธุ์หนึ่งอีกแนวหนึ่ง นี่ต้น นี่ นี่ เอาต้นมันนี่ นี่ เห็นบ่นี่
แม่นหยังล่ะ
จักแล้วนี่ นี่ นี่คือเอานี่ นี่ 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 อันนี้เป็นไหน นี่สิเป็นเงามันนี่
เออ แล้วซุมื้อเขาปลูกเขามีวิธีการที่บ่ฮู้
บ่ได้เห็นต้นสดเด้ เขาเจ้าเอาแต่แห้งมาให้กะ
นี่
ผักกูด ผักกูดเมืองลาว
บ่แม่นผักกูด ผักตงได้แบบนี้นะ
เออ
มันตงเลยพี่น้อง บ่แม่นกูดเดี๋ยวนี้นะ ผักตง
แอมยังใส่ยังใส่
นี่พิสูจน์บ้างครับ
เหรอ เฮาก็บ่ฮู้แล้วเนาะ ของมันเฮาบ่ลึงอันนี้ มันเป็นผักที่บ่ล่ะ
แม่น
มันก็สิแม่นนะ มันสิยอด something เฮาก็บ่ฮู้นำเลย
โอ้ พี่น้องมาเบิ่งพี่ พี่ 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 งูเขียวเอา นี่งูเขียว นี่เฮ็ดงูเขียวมาเบิ่ง นี่ นี่ ต้มงูเขียวบาดแล้ว นี่ นี่ โอ้ เส้นยาวๆ เลยหน่อยเนาะ คักเด้เนาะ นี่มาเอาน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย ตู้อะไรนี่ มาเอาน้ำแข็งไปแช่เย็นเนาะ นี่ น้ำแข็งไปแช่ไอ้งูเขียว <laughs> นะ นี่คักๆ เลยเนี่ย เอา เย็น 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 เอา เย็น โอ้ เย็นแท้ เย็นว่าแต่นี่ นี่
สิล้างก่อน
เข้ามาล้างบ่วะ
ล้างก่อน
ที่ลงน้ำเย็นสิ เอ้า พี่ โอ้ ลงน้ำเย็นเนาะ น้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งเอามาจากตู้ใหม่ๆ เนี่ยพี่ คักๆ เลยตัวนี้เนาะ มันเป็นจั่งใดนะ มันยาวส่ำใดนะ โอ้ เกือบฟุตกว่าเนาะ 2 ฟุตเนาะ โอ้ งูเขียวอีหลีตัวนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เอาว่างูเขียวนำกัน สิได้ตำงูเขียวกินได้มื้อนี้เนาะ เอิ้นงูเขียว แต่ว่าก็บ่แม่นงูเขียวแท้ดอก มันเป็นพืชชนิดหนึ่งบ่ บ่ฮู้มันชื่อหยัง นี่เด้ คักๆ เลย มา มาพี่น้อง มาเก็บพริกหน้าหนาวกันนี่ โอ้ คักๆ เลย เหลือบ่หลาย <laughs> บักพริกก็ได้นี่ กระต้อนกระแตนเนี่ย เอาไปตำใส่งูเขียวเนี่ย นี่ นี่พริกงามๆ นี่
ครั้งแรกในชีวิต ผักงูเขียว ที่จริงก็ป่นเส้นยาวแน่เนาะ เฮ้เฮ้
คักๆ เลยเนาะ
ไปเอามา สียาวแน่จักหน่อยเนาะ ใส่เลยเนาะ มันแข็ง โอ้ ลองกินแบบว่าตำลองกินยาวๆ เนาะ กัด คันกัดบ่ขาดนะอยู่
โอ้ ยำกรุบๆๆ แล้วนี่ นี่ ซิมเบิ่งนี่ เอาสิซิม
ยำซิมเลยเด้อข้อย
นี่ นี่ กรุบๆ เลยนะ อ้อ ตำหมูกรอบนะ ฮะ เอ้า ตำหมูกรอบเลย ยำกรุบๆ เลย
ภาษาเท้าลาวเข้าไปโลด
ไทยหยังก็ แล้วสิหลายลาวสิบ่ปานใดเด้อ
เขาจะว่าคนไทยเขาจะบ่ฮู้นี่แหละ เขาเจ้าฮ้องหยังก็งูเขียวนี่แหละ
ฮู้
แม่นบ่
ปลาหมึกก็สิลวกเนาะพี่ ปลาหมึกเครื่องหอย เอาลวกใส่กันหมดโลด คักๆ เลยเนี่ย แซ่บๆ เอ้ย ตำงูเขียว พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันนี่ เฮ็ดงูเขียวว่าซั่นล่ะ <laughs> ได้ของดีมาจากเมืองลาว เอาออเดอร์มาจากเมืองลาวได้ อยู่อเมริกาก็ออเดอร์จากเมืองลาวเอามาพี่ ใส่ปลาหมึก ใส่กุ้ง ใส่หอย เอาแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ นี่ ตัวใหญ่ๆ ตึบๆ เลย อ้วนๆ เลย เอาพี่ พี่ งามๆ เลยเนี่ย แซ่บๆ นำกันได้เนี่ยเด้อ
เอ๊ะออกมาถึงไหม
นี่ฮะเบิ่ง
ไปแล้ว
ที่กุ้ง
โอ้โอ้
น้ำแข็งออกนอกของต้นใส่แล้วตอนนี้มันหยาบหยาบ
ยังมัน
นี่ก็ตัดแล้วเนาะ
ใส่หยังลงไปน่ะนะ
น้ำตาล
มีน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อผง
แป้งนัว
นี่
ผงชูรส
ผงปิ้งนัว
ใส่หมากเล่น
โอ้ มีน้ำตาลพร้อมตัวเนี่ยเนาะน้ำตาลผงชูรสเอานี่โอ้ขาดบ่ได้ของเด็ดของแซ่บตัวน้ำ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าตัวแซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องเอ้ยตำงูเขียวเนี่ยเอาจักซื้อหยังดอก
ใส่จักซองก่อนเนาะ
ใส่สองซ้อนมาติเอานี่โอ้หอมห่วยๆเลยต้นน้ำปลาร้าก็ได้คักแต่ว่าตำนี่ว้าวโอ้คักๆเนี่ยเอาพี่พี่โอ้นี่บ่งูเขียวเป็นแบบนี้บ่งูเขียวเนี่ยงูเขียวบ้านเฮาเด้เนี่ยเนาะ
งูเขียว
เอ้เอานี่
งูเขียวบ้านไฟไก่บ่ได้อะไรเดี๋ยวมันครบ
นี่นี่นี่
นั่นแหละ
โอ้คือหอมห่วยๆแต่ว่าฮะแซ่บเลยเนาะพี่
หอมคือตำบักหุ่งอันนี้
เออ
ใส่
ใส่แบบนี้
โอ้แซ่บบ่
ใส่หน่อยก่อนเนาะใส่เดี๋ยวเขาจะตื่นมันบ่พอ
ใส่เลยน้ำตำ
ฮะแซ่บๆเลยพี่น้อง
หลังจากนั้นก็
ซีฟู้ดใส่และทำงาม
ยำกรุบๆเลยเนาะ
ยำแซ่บ
เอานี่เนี่ยพี่น้องมากินน้ำกันนะเอามามา
ตำงูเขียวกินกับข้าวพี่น้องมาเด้อบ่เคยกินครั้งแรกในชีวิต เอาอือหือ
โอ้
ตำงูเขียวใส่รวมมีดพี่น้องรสชาติมันก็กรอบเนาะ
บักฮุ่งเลยนะว่ามีรสชาติหยัง
ตำบักหุ่งเลยครับเดี๋ยวกับปุ่นลงไปแล้ว
กินความกรอบมัน
รสชาติของมันก็คือปลาแดกแป้งนัว
อืม
เอาไปดองให้มันเป็นของกรอบสิคือเยอะ
มันเป็นคือแบบว่า คือเป็นแบบว่าเขาย่างไฟเนาะ เนาะไอ้
ไปใส่ให้เป็นกิมจิเนาะ
เออ
เออครับ
ใส่เส้นยาวๆ อย่างเงี้ย
ได้เส้นเป็นแซ่บ
เอาไปดองกินแบบเขากินดองอะนะ
พี่
มาเด้อ
อาศัยความกรอบมัน
มาเด้อ อันนี้ก็คือกินตำงูเขียว แซ่บๆ เดี๋ยวคือ โอ้ย มันบ่มีรสชาติหยัง แต่ว่ามันก็คล้ายตำบักหุ่งแหละเนาะ
นี่นี่ กุ้งตัวใหญ่อ่ะ เนี่ย
กินกุ้งกับหอยละแทน
เอาตัวอะไรนี่ ตำงูเขียว พอฝากคลิปเด้อเนาะ
มา มา พี่มาต่อกัน ผักบ่
เอ็มได้สิเบิ่งกันบ่ โกโก้บ่ล่ะ
มีฮอดนะพุ่น มีฮอดเลย ปลาทูเค็มพี่น้อง
โอเค โอเค โอเค
ยำปลาทูเค็มกินกับงูเขียวหนาวเข้ากันมันยังแบบแซ่บแซ่บแซ่บว่าเด้อ
โอเค
ปลาหมึกก็มี โอ้ ยำกรุบๆ เนาะ ยำแบบแห้วเลยเด้อเนาะ